โอ้ดูรถแม็คโครสิครับกำลังขุดอะไรอยู่ โอ้เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำสะเทือนเลยดูสิเห็นไหมอืมเป็นคลื่นเลยอ่ะ ขุดทีน้ำสะเทือนเลยน้ำทะเลสะเทือนเลยครับ นี่โยกไปนะครับ น่าตักอีกตักอีก อันนี้เขาจะปรับหน้าดินเหรอหรือว่ายังไงครับกับการขุดบน ชายหาดนะครับ อ่าดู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  ตักไปอีกแล้วไป โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูทางนู้นบ้าง นู่นทางนู้นก็มีแมคโครอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆเห็นยัง ไปแล้วครับทางโน้น นี่นี่หาดชะอำนะครับ เห็นไหมครับคนเล่นน้ำเต็มไปหมดเลย มีที่นั่งพักผ่อนด้วย เพื่อนๆเห็นไหม นี่ โอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ